สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะมาแนะนำ ชุดเสื้อฝานะครับ ตัวนี้เป็นของที่ลูกค้าสั่งทำนะครับ ตัวนี้เป็นลูก 59 วาล์วโซนะครับ ลูกเป็นลูกเรดเดอร์ 59 มิลนะครับ เป็น oversize นะครับ เป็นไซส์ 200 นะครับ ตัวนี้นะครับ หลบวาล์วแล้วก็ปาดหัวลูกสูบออกนะครับ ปาดสลัก ปาดกระโปรงออกนะครับ เพื่อไม่ให้ชนขอบข้อเหวี่ยงนะครับ เสื้อเป็นเสื้อสูบแต่ง 59 มิล ตัวนี้ปลอก 61.5 นะครับ ใส่แข้งเดิม นี่เลยนะครับ ปลอกหนาก็มีนะครับ แต่ต้องไปผ่าเครื่องคว้านแข้งนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ มีทั้งหนาทั้งบางนะครับ ตัวนี้ 59 แต่ว่าเป็นปลอกใส่แข้งเดิมก็ พอได้อยู่นะครับ นี่เป็นแหวนชุดหนึ่งมีสลักกิฟล็อกนะครับ อันนี้กล่องลูกสูบ ฝาเป็นฝาสูบแต่งวาล์วโซนิกนะครับ หลอดตรงหลอดเหล็กนะครับ ใช้งานยาวนะครับ นี่เลยนะครับ เปิด port เรียบร้อยนะครับ ก้านวาล์วชุบแข็งนะครับ หลอดแน่นมากตัวไอเสียนะครับ หัวเทียนก็จะใช้ความยาวเท่าเดิมนะครับ อันนี้ port ไอเสีย อันนี้ไอดีนะครับ เปิดไม่ใหญ่มากนะครับ ก็พอประมาณนะครับ ให้พอเหมาะกับลูกใหญ่ไปมันก็ไม่ดีนะครับ มันรอรอบนะครับ เอาไปเล็กๆกลางๆ หรือว่าขนาดที่พอดีเนี่ย รอบให้มันมีใช้ตลอดนะครับ จะขี่สนุกกว่านะครับ มีแคมแต่งตัวนะครับ แคมก็ต้องมีลูกปืนแคมนะครับ ปืนแคมก็มีให้นะครับ ลูกปืนแคมเป็น NSK แท้นะครับ คู่หนึ่ง หัวเทียนก็มีให้นะครับ หัวเทียนเข็ม ครับ 1 หัว แล้วก็มีอุปกรณ์ในฝาครบเลยนะครับ แหวนนะครับ รองก่อนใส่สปริงวาล์วนะครับ แท้เบิกใหม่ แล้วก็มีแผ่นตัวฝาปิดตัวหน้าตั้งวาล์วนะครับ แท้ อีก 2 ตัวนะครับ ซีลก็เราก็จะใช้กับประเก็นบนตัวนี้นะครับ โอลิงมัน แล้วก็มีประกับวาล์วแท้ 4 ตัวนะครับ ซองละ 1 ตัว สปริงวาล์วแท้ ของแท้ก็จะมีสีแต้มตรงปลายแบบนี้นะครับ สปริงวาล์วอีกคู่หนึ่งนะครับ สปริงวาล์วตัวในให้ด้วยนะครับ ของแท้ สปริงวาล์วตัวในเราใช้ของ Honda นะครับ เสริมเข้าไปใส่ 4 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีกระเดื่องวาล์วนะครับ กระเดื่องวาล์วนี่เป็นของโรงงานแล้วก็มีเจียคอนะครับ แล้วก็รีเทนเนอร์แท้กึ่งล้างนะครับ แผ่นปิดตัวลูกปืนแคมนะครับ ที่ประกบในฝานะครับ แท้เบิกใหม่ แล้วก็ซีลก้านวาล์วแท้ใช้ของ Honda นะครับ แกนกระเดื่องวาล์วแท้อีกคู่หนึ่งนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นชุดประเก็นฝาทองแดง 59 ประเก็นตีนเสื้อแท้ แล้วก็มีประเก็น ตัวชุดบนให้ไปนะครับ ชุดนี้ตามรูปได้ทั้งหมดในรูปนี้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ ทางเรามีแต่ซื้อขาดนะครับ ไม่มีสับของไม่มีส่งมาทำนะครับ สั่งทำของมัดจำไว้แล้วก็ของเสร็จผมแจ้งลูกค้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ 6,000 บาท 6,000 ถ้วนนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อนะครับได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ